แบกทองมาจากโลกที่ล่มสลาย ไม่เพียงแค่ฉลาดแต่เขายังหล่ออีกด้วย เพราะเหตุนี้ถึงเป็นที่ชื่นชอบของบรรดาเหล่าสาวๆ ฉันขอโทษอย่างสุดซึ้ง เพราะว่าฉันมีแฟนแล้ว เธอเป็นคนที่สวยมาก แต่ขอโทษทีนะที่ทำให้ต้องผิดหวัง เขาดูเหมือนเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต แต่ว่าเขาทำงานอย่างหนักเพื่อหาเงินให้แฟนสาวของเขา ผมต้องการทำงานนี้จริงๆครับ ให้โอกาสผมเถอะครับ ก็ได้ ต้องล้างห้องน้ำทั้งหมดนี้นับตั้งแต่วันนี้ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่เก่ง แต่ว่าเขามาจากครอบครัวที่มีฐานะที่ยากจน ดังนั้นเขาเลยต้องใช้เวลาส่วนใหญ่ในการหาเงิน ยินดีต้อนรับครับ แม้ว่าเขาจะทำงานอย่างหนัก แต่เงินที่เขาหามาได้หายไปกับการเดท ซึ่งทุกครั้งเขาจะไม่เหลืออะไรเลย เขาทำทุกอย่างให้แฟนสาวของเขาพอใจ เธออยากได้อะไรก็ซื้อได้เลยนะ ฉันมีความสุขมากเลย ตัวเองยอดมากเลย แต่เขาก็ยังเป็นโปรแกรมเมอร์อีกด้วย เฮ้อ ในที่สุดก็เคลียร์เกมได้สักที หืม ยินดีด้วย คุณผ่านการทดสอบ คุณได้รับสิทธิ์ในการไปยังโลกที่ล่มสลาย โปรดจำไว้ว่าถ้าคุณตายที่นั่น คุณจะตายจริงๆ แน่นอนว่ายิ่งเสี่ยงมากเท่าไหร่ก็ยิ่งได้รางวัลมากเท่านั้น โปรดเลือกตัวเลือกของคุณ ไปต่างโลกอย่างนั้นเหรอ โปรดจำไว้ว่าถ้าคุณตายที่นั่นคุณจะตายจริงๆ ถ้าคุณตายที่นั่นคุณจะตายจริงๆ งั้นเหรอ น่าสนใจนี่ ไอ้บ้าเอ้ย ไม่เห็นมีอะไรเลย ฉันมันบ้าไปเองที่เชื่อ ยินดีด้วย คุณเลือกได้ถูกแล้ว เราหวังว่าคุณจะประสบความสำเร็จในอนาคตนะ กำลังเชื่อมต่อ ตอนนี้ร่างโค้ชสามารถไปยังโลกที่ล่มสลายได้แล้ว ควรอ่านให้เข้าใจ ข้อแรก ถ้าคุณตายที่นั่นคุณจะตายจริงๆ ข้อสอง คุณจะต้องเอาชีวิตรอดให้ได้เจ็ดวัน ถึงจะสามารถกลับโลกเดิมได้ ข้อสาม อัตราส่วนของเวลา หนึ่งทับเจ็ด ในโลกที่ล่มสลายเจ็ดวัน เท่ากับหนึ่งวันที่โลกจริง ข้อสี่ คุณสามารถนำสิ่งที่ไม่มีชีวิตข้ามไประหว่างสองโลกได้เท่านั้น ข้อห้า โลกนั้นไม่มีกฎ ดังนั้นระวังตัวให้ดี สุดท้ายการเดินทางจะเริ่มอีก สี่ชั่วโมง หมายความว่าจะเอาอะไรกลับมาก็ได้สินะ ฉันจะต้องเอาชีวิตรอดเจ็ดวันให้ได้ ฉันมีเวลาสี่ชั่วโมงในการเตรียมตัวเพื่อเอาชีวิตรอดเจ็ดวัน อาหารและน้ำกระเป๋าใบใหญ่ ระเบิดแสง ขวดน้ำ และปืนลูกซอง ลืมไปเลย ฉันใช้เงินหมดไปกับการเดทแล้วนี่หว่า สงสัยต้องไปยืมแล้ว ฮ่าฮ่า นายแพ้แล้ว บะหมี่ถ้วยนั้นต้องตกเป็นของฉัน คอยดูเถอะ บะหมี่นั่นต้องเป็นของฉัน เป็นนายนั่นเอง หวังบิน นายไม่ได้กลับมานานแล้วนะ เสี่ยวเฉียนบอกให้นายกลับมางั้นเหรอ เออ จริงๆแล้วฉันอยากจะ ยืมเงินของพวกนายหน่อยนะ นี่เงินทั้งหมดของฉัน อย่าเอาไปซื้อของให้เสี่ยวเฉียนหมดล่ะ เก็บไว้กินอาหารบ้าง เมื่อก่อนนายดีกว่านี้นะ แต่หลังจากนายคบกับหล่อน แล้วนายดูเหมือนเป็นคนโง่ไปเลย แต่ว่านั่นมันเป็นเงินทั้งหมดของพวกนายนะ แล้วนายจะมีเงินซื้อของกินกันเหรอ ถ้านายยังเห็นว่าพวกเราเป็นพี่น้องกันอยู่ ก็รีบรับไปซะ มาหาพวกเราได้เสมอนะ กลับไปหาอะไรกินซะ พวกเราเข้าใจ เออ เข้าใจอะไรกันเนี่ย เร็วเข้า อย่าปล่อยให้เธอรอนานสิ มาสู้กันต่อเถอะ เพื่อบะหมี่ พี่น้อง เมื่อฉันกลับมา ฉันจะตอบแทนแน่นอน เอาล่ะ เท่านี้ก็น่าจะพอสำหรับเจ็ดวันแล้วล่ะ อาหาร น้ำ ปืนช็อตไฟฟ้า ไฟฉาย ฉันซื้อพลั่วมาจากออนไลน์ น่าจะเป็นอาวุธที่ดีที่สุดแล้ว พลั่วใช้เป็นอาวุธและใช้ขุดได้ ฉันรู้สึกเป็นห่วงเสี่ยวเฉียนจังแฮะ ฉันไม่เห็นเธอเลยวันนี้ หวังว่าเธอจะทำโปรเจกต์ของเธอเสร็จนะ ฉันน่าจะโทรหาเธอซะหน่อย ฮัลโหล หวานปิน ทำไมถึงโทรมาหาฉันล่ะ เฉียนเฉียน ฉันต้องทำงานวันพรุ่งนี้นะ จะกลับมาวันมะรืนนี้นะ โอเค ฉันก็มีบางอย่างที่จะบอกเหมือนกัน เธอจะบอกว่าคิดถึงฉันใช่ไหมล่ะ เอาไว้คุยกันหลังจากฉันกลับมานะ เปล่าหรอก ที่อยากจะบอกคือ รอจนกว่าฉันจะกลับมา แล้วจะทำให้เธอประหลาดใจแน่ๆ ได้ ฉันจะรอ ใครโทรมาเหรอ นายนี่นะ คนที่ไม่สำคัญน่ะ มาต่อกันดีกว่า ทำไมเธอถึงวางสายล่ะ ช่างมันเถอะ ก็น่าจะใกล้เวลาแล้วสินะ โห นี่น่ะเหรอ โลกที่ล่มสลาย เหมือนอาคารที่ใกล้พังเลยแฮะ โอ้ แล้วไหนล่ะซอมบี้ ฉันมีอาหารและน้ำพอสำหรับเจ็ดวัน แต่ว่าถ้าอยากจะได้มากกว่านี้ ก็ต้องออกสำรวจแล้วสินะ ออกไปดูว่ามีอะไรบ้างดีกว่า ข้อหนึ่ง อาวุธต้องพร้อมโจมตีตลอดเวลา ข้อสอง ให้ไปทางที่มีซอมบี้น้อยที่สุด ข้อสาม ไม่ว่าจะเจออะไรก็ตาม อย่าไปยุ่งกับมัน ซอมบี้พวกนี้น่าจะเก่งกว่าพวกเมื่อกี้แน่ ข้อสี่ หลีกเลี่ยงการต่อสู้เสมอ ข้อที่ห้า ใช้ประโยชน์จากการตอบสนองของมัน ง่ายกว่าที่คิดแฮะ มีบางอย่างกำลังตามฉันมา นั่นมนุษย์หรือซอมบี้ที่มีสติปัญญา ถ้าเป็นมนุษย์ล่ะ ถ้าเป็นมนุษย์มันน่ากลัวกว่าพวกซอมบี้ร้อยเท่าเลยนะ ไม่ดีแล้ว ต้องรีบหนีหาที่ซ่อน เป็นผู้รอดชีวิตหรือเป็นคนที่มาโลกนี้เหมือนกันนะ ไม่ดีแน่ มันจะต้องฆ่าและขโมยของของฉันไปแน่ เวรเอ้ย ถ้าฉันตายแล้วก็ฉันจะต้องตายจริงนะสิ ฮะ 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 ฉันจะต้องรอด เป็นคนหรือว่าซอมบี้ที่มีสติปัญญากันนะ แต่ว่าฉันจะต้องรอดให้ได้ ทำไมช้าจังนะ หรือว่าจะยอมแพ้ไปแล้ว เสียงอะไรนะ อะไรนะ สาวน้อยงั้นเหรอ แกเป็นใคร มาเรียกฉันว่าสาวน้อย ส่งอาหารที่มีมาซะ ไม่งั้นแล้วก็ฉันจะฆ่านาย เธอจำผิดคนแล้ว ฉันไม่มีอาหารหรอกนะ นี่เราโดนปล้นเหรอเนี่ย กระเป๋าใบใหญ่ซะขนาดนั้น นี่แกคิดว่าฉันโง่หรือไง หรือจะต้องใช้ความรุนแรงก่อน ฮะ ฉันจะให้เวลาแกสามวิ ส่งกระเป๋ามาหรือว่าจะตาย บ้าเอ้ย นี่มันคืออาหารสำหรับเจ็ดวันที่จะต้องใช้ชีวิตในโลกนี้เลยนะ โชคดีที่เธอเป็นแค่ผู้หญิง หมดเวลา เธอเริ่มก่อนเองนะ เธอแข็งแรงมาก โอ้ย ถ้าขืนขยับแล้วก็ฉันฆ่าแกแน่ อย่าฆ่าแกงกันเลย ฉันแบ่งอาหารกระป๋องให้เธอนะ อาหารกระป๋อง จริงเหรอ แค่ได้ยินชื่อ คือก็น้ำลายไหลแล้ว สงสัยมันจะหายากมากสินะ เร็วเข้าสิ ส่งมาหนึ่งกระป๋อง ฉันรู้ว่าเธอหิว แต่เธอไม่ควรปล้นของจากคนอื่นนะ แต่เธอก็น่าสงสารอยู่ดี รับไปสิ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยน ฉันขอมีดนี้ก็แล้วกัน อาหารและน้ำที่ยังไม่หมดอายุงั้นเหรอ นี่เขาเป็นใครกันแน่ ฉันต้องหาที่ปลอดภัยเพื่อซ่อนกระเป๋าของฉันซะแล้ว ในโลกนี้มนุษย์น่ากลัวกว่าซอมบี้เสียอีก ส่งกระเป๋ามาซะ หรือว่าจะตาย ถ้ายอมเชื่อฟังแต่โดยดีจะปล่อยไปนะ อะไรวะเนี่ย โชคร้ายเป็นบ้า เวรเอ้ย ไม่มีทางให้หนีเลย ถ้าฉันชดคนหนึ่งอีกคนก็ต้องระวังตัวสิ กระเป๋าใบนั้นต้องมีอาหารอยู่แน่เลย น่ากินเป็นบ้า พวกเขาต้องการอาหารของฉันจริงๆสินะ ระวัง เขาไม่ได้มีแค่พลั่วแต่ยังมีมีดอีก รีบห้ามเลือดเร็วเข้า ไม่งั้นพวกซอมบี้จะแห่กันมาแน่ หนอย ทุกที่เต็มไปด้วยอันตราย น่าตื่นเต้น ฮ่า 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 เวรเอ้ย นี่ฉันต้องมาตายแล้วเหรอเนี่ย พระเจ้าช่วยผมด้วย วิ่งเข้าไปสิ ไอ้หนู ดูซิว่าแกจะหนีไปไหนได้ สงสัยแกต้องตายแล้วล่ะมั้ง ทำได้เจ็บแสบมากนะไอ้หนู แกเจอดีแน่ เอ๊ะ ไอ้ไก่อ่อนนั่นนี่ ไม่ต้องห่วง ฉันจะเล่นแกอย่างช้าๆจนกว่าแกจะตาย เอ๊ะ นั่นเธอนี่ วันนี้แหละแกจะได้รู้ว่าอะไรน่ากลัวกว่าการอยู่ท่ามกลางกลุ่มฝูงซอมบี้ อ้า หลินจื้อหมิง ทำไมเขาถึงล้มได้ล่ะ ข้างบน โอ๊ย หัวแข็งเป็นบ้า เยี่ยมมาก ฉันได้ฝึกฝนวิชาหัวเหล็กมาแล้ว พวกแกตายแน่ รีบส่งมีดมา ช่วยไม่ได้ล่ะนะ รับนะ แต่แกไม่ได้ฝึกที่คอของแกสินะ นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นคนตายต่อหน้า น่ากลัวเป็นบ้าเลย เธอมันสัตว์ประหลาด อย่าหนีนะ อย่าทำอะไรโง่ๆ ไม่มีเวลาแล้ว ตามฉันมาสิ กลิ่นเลือดมันจะทำให้ฝูงซอมบี้มากันที่นี่ ตามฉันมาเร็วเข้า ฉันคิดถูกสินะ เธอเป็นคนที่ใจดีคนหนึ่ง ถ้าฉันไม่ได้ขัดใจเธอ เธอจะต้องเป็นคู่หูที่ดีที่สุดในโลกแห่งนี้แน่ โชคดีที่หนีออกมาได้ง่ายๆ โชคดีนะที่ฉันวิ่งทุกวันที่อยู่โรงเรียน ขอบคุณเธอที่ช่วยฉันไว้นะ อีกแล้วเหรอ จิตใจของคนยากจะหยั่งถึง ใครจะรู้ล่ะว่าพวกเขาคิดอะไรอยู่ เอาสิ่งที่นายชดฉันออกมาซะ เออ เข้าใจแล้ว ใจเย็นๆก่อนนะ อ่ะ นี่ อืม ไฮยะ ดูเหมือนว่าปืนช็อตไฟฟ้าจะสร้างแผลใจให้เธอสินะ <laughs> เธอเชื่อใจฉันได้นะ ฉันไม่ได้คิดร้ายกับเธอ นี่ฉันแบ่งอาหารให้เธอแล้วกัน ว้าว ถ้าเธอให้ฉันอยู่ที่นี่เจ็ดวัน ฉันจะให้เธอทั้งหมดเลย เดี๋ยวก่อนนะ ให้หมดเลยงั้นเหรอ โชคดีแฮะ ที่ฉันดันเอาอาหารมาเผื่อสำหรับสิบวัน ถือซะว่าเป็นค่าตอบแทนที่เธอช่วยฉัน และหาที่พักให้ นายเป็นใครกันแน่ นายไปเอาอาหารพวกนี้มาจากไหนกัน ตอนนี้ฉันยังบอกไม่ได้ แต่ได้โปรดเชื่อใจฉันเถอะ ฉันจะอยู่ที่นี่แค่เจ็ดวัน ถ้าเราพบกันอีก ฉันจะหาอาหารอร่อยๆมาให้นะ เขาไม่ได้ฆ่าฉันก่อนหน้านี้ และเขาก็ยังมีของอร่อยๆอีกด้วย ก็ได้ ฉันจะเชื่อนายแค่ตอนนี้อะนะ และฉันก็ไม่อยากบังคับนาย ถ้านายไม่อยากพูดถึงมัน ฉันจะบอกไว้ก่อนนะ ว่าห้องนั้นคือห้องของฉัน ห้ามเข้าไปโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตเด็ดขาด ตรงนั้นห้องของนาย ไม่ต้องเป็นห่วง ฉันสู้เธอไม่ได้หรอก มาทำความรู้จักกันดีกว่า ฉันชื่อหวางบิน แล้วเธอล่ะ ฉันกวนเสี่ยวเยวี นายจะเรียกฉันว่าเสี่ยวเยวีก็ได้นะ ไม่แปลกที่เธอระวังตัวมากเพราะโลกมันเป็นแบบนี้ล่ะนะ ฮ่า ได้พักสักที ที่นี่น่าจะปลอดภัยดีนะ บ้านนี้เหมือนบ้านของคนรวยเลยแฮะ ลองสำรวจดูหน่อยแล้วกัน ชิ ว่างเปล่า ค่อนข้างเก่าจังแฮะ ฮ่า หาตั้งนานแล้วไม่เห็นจะมีอะไรเลย หืม ว้าว นี่มันเครื่องประดับนี่ แต่มันจะเป็นของจริงหรือเปล่านะ ถ้ามันเป็นของจริงฉันจะขายได้แค่ไม่กี่พันจากการขายแค่หนึ่งในนั้นเลยนะ ถ้าขายทั้งหมดนี่แล้วก็เรารวยแน่งานนี้ ฉันก็จะกลายเป็นคนรวย แล้วก็ขอเสี่ยวเฉียนแต่งงาน ฉันต้องการมากกว่านี้ ฉันควรจะไปถามเซียวหวีก่อน นี่ กวนเซียวหวี ฉันขอถามอะไรหน่อยสิ ในห้องของเธอ ฉันหาเครื่องประดับอยู่ที่ไหนเหรอ โอ้ ไม่นะ อะไรเหรอ อ่า ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ทำไมเขาดูประหม่าจัง หรือว่าเขาต้องการอาหารคืนงั้นเหรอ คงไม่ได้เข้าใจผิดสินะ นะ นายต้องการอะไร มันก็เป็นห้องของผู้หญิงนี่เนาะ ต่อไปฉันจะไม่ควรเข้าไปอย่างนั้นอีก ฉันอยากจะดูเครื่องประดับจากห้องของเธอน่ะ เครื่องประดับเหรอ อืม ใช่ ถ้าอยากได้ก็เอาไปสิ ไม่มีใครต้องการมันหรอก ไม่มีใครต้องการมันเลยเหรอ งั้นเธอจะให้ฉันฟรีๆใช่ไหมะ ก่อนหน้านี้มีคนรวยอยู่เยอะ เลยมีของพวกนี้เยอะน่ะ แต่นายอยากจะได้ไปทำไม มันกินไม่ได้แล้วแถมยังใส่เกะกะอีก มันสำคัญกับฉันมาก มีตรงไหนอีก บอกมาเลยนะ นายนี่แปลกคนจังเลยนะ ถ้านายให้อาหารฉัน ฉันจะหาให้ โอ้ ขอบคุณนะ ไม่เป็นไร ตราบใดที่นายให้อาหารฉัน ว้าว รวยแล้ว ของพวกนี้อย่างน้อยๆก็ล้านหนึ่งละนะ แน่ใจนะ ว่าไม่ต้องการน่ะ ตอนฉันมาฉันจำได้ว่ามีตู้เซฟอยู่ด้วย นายจะไปตรวจดูไหมล่ะ อะไรนะ นำทางฉันที ข้างในจะต้องมีของมีค่าอยู่แน่นอน ฉันพยายามเปิดมาก่อนแล้ว แต่ก็ล้มเหลวน่ะ ปกติถ้าใส่รหัสผิด สี่ถึงห้า ครั้งก็จะทำการล็อกโดยอัตโนมัติ แต่ว่าตอนนี้ไฟดับ ทำให้เรากดรหัสได้หลายครั้ง มันต้องใช้ความพยายามและความอดทน สู้ๆแล้วกัน โอเค เยี่ยม ได้แล้ว มีอะไรอยู่ข้างในกันนะ สุดยอด มันจะต้องแพงมากแน่ๆ ทอง ทองละ แต่เงินมันใช้ในชีวิตจริงไม่ได้ งั้นมันก็ไร้ประโยชน์ ต้องเก็บให้หมดเลย โอ้ คุณภาพสูงใช้ได้ แปลกคนจัง กินก็ไม่ได้ นายคิดว่ามันดีกว่าอาหารหรือยังไง ฟังนะ ฉันสามารถเปลี่ยนให้มันเป็นอาหารได้ก็แล้วกัน จริงๆนะ ถ้าฉันหามาให้นายอีก นายจะให้อาหารฉันใช่ไหม อืม จะสามารถมาได้อีกครั้งหรือเปล่านะ นี่ระบบ ได้ยินฉันไหม ได้ยิน มีอะไรเหรอ ถ้าฉันกลับไปแล้ว หลังจากที่ฉันกลับมา ฉันจะมาอยู่ที่ไหนเหรอ ก็อยู่ที่ใกล้เคียง โอ้ ขอบคุณ เอาละ ถ้าเธอนำมาให้ฉัน ฉันจะให้อาหารแก่เธอ ว้าว จริงๆนะ ห้ามผิดสัญญาล่ะ ไม่ต้องเป็นห่วง ฉันไม่ผิดสัญญาแน่ เอ่อ รู้สึกผิดจังแฮะ ที่ต้องแลกทองกับอาหาร อาหารถูกกินไปจนหมด แล้วตอนนี้ก็กินได้เฉพาะสัตว์เท่านั้นแหละ อาหารที่นายมีเป็นอาหารที่หรูหรา ถ้ามีคนอื่นรู้แล้วก็จะแย่เอาได้ แล้วทำไมถึงไม่ลองปลูกผักผลไม้และสร้างกำแพงดูล่ะ พวกเราทำแน่แต่รัฐบาลได้สร้างที่ปลอดภัยแค่ไม่กี่ที่เท่านั้น พวกเรามีกำแพงที่ศูนย์ทหารคอยป้องกัน พวกซอมบี้ที่เข้ามาไม่ได้ มันคือฝันของผู้รอดชีวิต แต่มีส่วนน้อยเท่านั้นที่เข้าถึงได้ รัฐบาลได้คิดค้นยารักษา และวางแผนพึ่งพาตนเอง แน่นอน ถ้านายมีพลังนายก็ทำแบบนั้นได้ นั่นแหละเหตุผลที่เราต้องสู้เพื่ออาหาร มันยากมากที่จะใช้ชีวิต ไม่เหมือนแต่ก่อน เราอยู่รอดด้วยอาหารเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แล้วนายล่ะ ทำไมถึงเปลี่ยนของพวกนั้นให้เป็นอาหารได้ ฉันมาจากที่ไกลแสนไกลน่ะ ฉันเป็นนักสะสมพวกทองและเครื่องประดับ และเปลี่ยนเป็นอาหารได้ ฉันหวังว่าเธอจะเชื่อนะ อย่าออกไปตอนกลางคืนนะ ไปตอนเช้าปลอดภัยกว่า และฉันวางกับดักไว้ทุกที่เลย มันจะปลอดภัยกับนาย จำไว้ด้วยล่ะ อ๋อ เข้าใจแล้ว มีคนติดกับดัก โอ้ ไม่นะ พวกมันมาจากแก๊งเสือขาว แถวนี้มีกับดักแสดงว่าต้องมีคนอยู่แน่ แก๊งเสือขาวงั้นเหรอ พวกโจรเมื่อกี้มันนำพวกมาแก้แค้นงั้นเหรอ เร็วเข้า รีบเก็บของแล้วออกไปกันได้แล้ว พวกเราสู้มันไม่ได้ ได้ผ้าปิดตา แน่ใจนะว่าพวกมันอยู่แถวนี้ ครับบอส ผมเห็นพวกมันมาแถวนี้ ยายสารเลวคนนั้นกล้ามากนะ ที่กล้ามาแตะต้องคนของแก๊งเสือขาว ฉันจะทรมานเธอจนกว่าเธอจะต้องร้องขอความเมตตา ให้ข้าเธอเลยคอยดู ออกตามหาและจับพวกมันมาแบบเป็นๆ พวกมันมีเยอะมาก พวกเราจะทำยังไงดี หุบปาก พวกมันจะหาเราเจอแน่ ถ้าเราเคลื่อนไหวตอนนี้ พวกเราอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว ฉันจะพานายไปที่ปลอดภัย ที่นี่แหละ ชั้นแรกจะเต็มไปด้วยซอมบี้ ฉันรับไม่ลงอ่ะ ถ้าพวกมันทำเสียงวู่ว้าวู่ว้าแบบนี้ต่อไป อย่าทำตัวขี้ขลาดไปหน่อยเลย ถ้าเราไม่ส่งเสียงดังพวกมันก็ไม่มาที่นี่ได้หรอก งั้นฉันคงต้องหาอะไรเล่นแทน ถ้าฉันยังฟังเสียงพวกมันอยู่ ฉันต้องกลายเป็นบ้าแน่ๆ เอ๊ะ มือถือมีแบตเหรอ มีเพลงไหม มีสิ เธอจะฟังงั้นเหรอ จริงนะ ฉันขอฟังเพลงได้ไหม แน่นอนสิ เธอก็ยังเหมือนผู้หญิงธรรมดานั่นแหละนะ การฟังเพลงคงจะช่วยให้เธอผ่อนคลาย ขอบคุณนะ แต่นายควรจะประหยัดแบตไว้ดีกว่า ทำไมเธอถึงร้องไห้ล่ะ คิดถึงเรื่องที่ผ่านมางั้นเหรอ ฉันไม่ได้ฟังเพลงมานานมาก พอได้ยินเสียงเพลงก็เลยคิดถึงครอบครัวขึ้นมาน่ะ เธอจะต้องทนทุกข์ทรมานในการเอาตัวรอดจนถึงตอนนี้แน่ มาฟังด้วยกันเถอะ เอ๊ะ ถ้าเธอชอบแล้วก็ ครั้งหน้าฉันจะเอามาให้พร้อมกับที่ชาร์จมาให้เลยนะ จริงๆนะ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเป็นคนเดียวกับที่ฆ่าพวกโจร แต่ว่าเธอน่ารักเป็นบ้า ไม่ได้ ฉันมีเสี่ยวเฉียนอยู่แล้ว ห้ามนอกใจเธอ มาฟังกันต่อเถอะ